เขาคิชกูฏหรือเขาพระบาทหลวงนี่ เดิมจริงๆเลย
อาตมาได้ประจักษ์กับสายตาของอาตมาอีกแล้ว อาตมามีบุญจริงๆ
เปิดตำนานเขาคิชกูฏ
แต่เขาลูกโน้นอ่ะ ข้าเคยไปมาแล้ว มันมีเสือสมิง
โดนอะไรเนี่ยโดนอะไร
อะไรวะ เฮ้ย
ไม่คิดอะไรเลยเหรอ
แล้วโยมกำนันจะให้อาตมาคิดเรื่องอะไรล่ะ
อาชีพของเราโดยตรงเป็นพรานป่า เราไม่ต้องฆ่าสัตว์
ก็ลองให้พวกมันทำดู ว่ามันจะออกจากป่านี้ได้หรือเปล่า
ตัว
เฮ้ย มึงไม่ได้รู้เรื่องนะเฮ้ยมึงนี่ซุ่มซ่าม เยอะ เฮ้ย
เสร็จกูแน่
ใครเป็นคนชวนเพื่อน ออกไปเที่ยว
เจ้านกกาว่าวเอ้ย
เอา ตะวันตรงหัวก็เพนไงพระจะได้กินข้าวกันสักทีนึงใช่เขาเรียกว่าฉัน นั่งดีๆที่วะ โอ้เนี่ยเลยไม่ได้ใส่บาตรหลวงพ่อเลยเนี่ย
เรื่องราวที่น่าค้นหา
มันแปลกเว้ย
โอ้โหนี่มันต้องเป็นเมืองมหัศจรรย์แน่นอน
จังหวัดของเรา จะได้เจริญก้าวหน้า ในนามพุทธศาสนา สืบต่อไป
เรื่องราวที่น่าติดตาม กับตำนานเขาคิชกูฏ
หินที่จะลอยเห็นไหมเขาลูกช้างที่ลูกช้างลูกอะไรก็ดีทั้งหมดเลย ลอยหมด แต่ก่อนที่หลวงพ่อจะได้มาเป็นคิชกูฏนั้นนะ มีปัญหามาก ผ้าแดงเนี่ยนะ มันไม่มีความหมายในวงการ บำเพ็ญกุศลเลย